สวัสดีครับ วันนี้พวกเราจะมาผ่าไส้เดือนนะครับ
เราไปดูกันเลย
วัตถุประสงค์ในการศึกษาเพื่อศึกษาระบบย่อยอาหารของไส้เดือนดิน อุปกรณ์มีดังนี้นะครับ 1. ไส้เดือนดิน 2. ถุงมือ 3. เข็มหมุด 4. ถาดพาราฟิน 5. ทิชชู่ 6. ชุดเครื่องมือผ่าตัด ขั้นตอนการศึกษานะครับ 1. ล้างไส้เดือนดิน 2. นำไส้เดือนไปแช่ในแอลกอฮอล์แล้วรอจนไส้เดือนหยุดนิ่ง 3. นำไส้เดือนดินไปวางไว้บนถาดพาราฟิน และนำเข็มหมุดกลัดปากและทวารหนักของไส้เดือน 4. ถลกหนังออกแล้วกัดหนังของไส้เดือนดินไว้ด้านข้างตามลำตัว สรุปผลการศึกษานะครับ ไส้เดือนดินเป็นสัตว์ที่มีระบบทางเดินอาหารแบบสมบูรณ์ โดยมีอวัยวะคือ ปาก คอหอย กระเพาะพักอาหาร หลอดอาหาร กลืนลำไส้ และทวารหนักครับ
น้องจะตื่นนะ น้องต้องอาบน้ำอุ่นนะ